ในวันที่ท้องฟ้าไม่สดใสแต่ยังมีเธออยู่เคียงข้างฉันทุกครั้งที่เรายิ้มและหัวเราะกันมันทำให้ทุกความเหนื่อยจางหายไปเธอคือเพื่อนแท้ที่คอยอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข
ช่องเราหม่อมถนัดแดก
สวัสดีค่ะ วันนี้แอมาแนะนำน้องพนักงานใหม่ค่ะก็น้องมาสมัครงานชื่อน้องเถียนนะคะ น้องก็มาสมัครในตำแหน่งของพนักงานบริการค่ะ เบื้องต้นเลยน้องก็เคยทำงานมีประสบการณ์ของงานร้านอาหารมาก่อน แล้วก็ได้ในภาษาที่สองก็คือเป็นภาษาจีนค่ะ เดี๋ยวลองให้น้องแนะนำตัวนะคะ
老板下午好，我叫田子成，请多多关照。
ดีนะ นี่ก็เมียจีน
จีนอะไร
จีนเตี้ย
<laughs> ดีมากส่งเสริมกันดีที่สุด
<laughs> นี่มาจากจีน โอ้ได้ภาษาที่สอง
อ่า
ดีดีนะ เพราะที่ร้านเราทัวร์จีนเยอะ
ใช่จะได้สื่อสารกับลูกค้าได้
ทัวร์จีนทัวร์ไทย ทัวร์เขมร ทัวร์ลาวนี่เพียบเลยตอนนี้ เต็มไปหมด
อืม
คนไทยก็เยอะอยู่แล้ว ดีดียินดีต้อนรับนะคะ ที่ได้มาร่วมงานกัน
เพราะว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ ยังแต่งตัวยังไม่เรียบร้อยค่ะ
อ๋อวันนี้วันแรกเปล่า วันนี้วันแรก
ค่ะ
ผ้ากันปงกันเปื้อน
เออ
เดี๋ยวแฟรี่มา ดูซินี่การแต่งกาย
อยู่ตรงนั้นข้างๆเธอเคยเป็นคนที่เธอเพลอคิดถึงก่อนนอน
ต้องแต่งอย่างนี้
แต่ตอนนี้ฉันเป็นใครในสายตาเหมือนคนแปลกหน้า
นะคะหมวก ก็มีแล้วยังไม่ใส่นะคะ เก็บผมให้เรียบร้อยเอี้ยมผ้ากันเปื้อนรองเท้า
ที่เธอไม่อยากจำ
เนาะยังไงเดี๋ยวให้น้องเฟรี่
คำว่ารักที่เคยแน่ใจ
พาไปดูบริเวณรอบร้านแนะนำจุดต่างๆนะคะ
กลายเป็นลมที่พัดเลยไกลฉันพยายามจะรั้ง
แล้วก็ดูเรื่องของโซนโต๊ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่เธอไม่ได้
นะคะ
น้อง
นี่
นี่เฟรลี่นี่ไปเล่นงิ้วมาแล้ววะเนี่ยดูหางคิ้วดิ
ฉัน ทักน้องแต่เช้าแล้วว่ากรีดจะไปถึงหูอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ นั่นดิ
เออ
โอ้โหดีนะไม่ทำแบบ
เพื่อความสวย
นี่ทีหลังเขียนคิ้วแบบชินจังนี่อย่างนี้เลย เนี่ยเอาป้ายเยอะๆหน่อยดีไหมเธออะ
แล้ว
<laughs> เอ๊ะทำไมปากเจอล่ะ <laughs> อ๋อกินเผ็ดเหรอ
<laughs> จะทักทำไม ไม่แต่สองคนนี้เห็นมองตากันนี่รู้จักกันหรือเปล่ารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
แล้วทำไมหลบหน้าหลบตากัน
เพิ่งเจอกัน
ค่ะ
ไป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 ทำงานเถอะไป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 เราจะมาดูนี่บริษัทใหม่เรานี่รวยไวเวอร์
อื
เห็นไหมตั้งบริษัทใหม่มาทำออนไลน์อย่างเดียวโดยเฉพาะ
ม ขายอะไรบ้างคะ
ขายทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าขายแอร์ขายพัดลม
อ่ะ เอาให้เต็มที่หมดยัง
อะไรอ่ะ
หมดยัง
ทุกครั้งที่โลกไม่เป็นใจแค่มีเธออยู่ใกล้ๆเหมือนฝันที่ได้เติมเต็มด้วยมิตรภาพและรักที่ไม่จางหาย
อาหารก็เป็นพันปีไง
หากเส้นทางข้างหน้ายังยาวไกลเราจะก้าวไปด้วยความศรัทธามิตรภาพที่เราสร้างด้วยใจ
ตรงนี้เป็นโซนห้องครัว เชฟส่วนใหญ่จะทำงานที่นี่ ถ้าเธอต้องเข้าไปต้องเอาเด็กเสิร์ฟที่มีประสบการณ์ไปด้วย อย่าพรวดพลาดเข้าไปเอง เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
ส่วนโซนนี้เป็นโซน terrace แต่ว่าถ้าเจอลูกค้าจุกจิกเนี่ยให้ใจเย็นไว้ก่อน ห้ามตอบกลับเลยทันที
ฉันไม่ใช่เด็กฝึกหัดทำงานนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ก็แค่แนะนำตามหน้าที่ แล้วเธอจะเงียบงี้อีกตลอดเลยปะ
แล้วเธอจะให้ฉันพูดอะไรอ่ะ
ก็ไม่อธิบายหน่อยหรือไง ว่าทำไมจู่ๆถึงโผล่มาทำงานที่นี่แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แล้วก็ทำเหมือนไม่รู้จักกันอีกอะ
ฉันมาที่นี่เพื่อทำงานนะ ไม่ได้อยากจะมาฟังเรื่องอดีต
เข้าใจแล้ว สงสัย เธอคงอยากลืมเรื่องทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นสินะ
เคยอยู่ตรงนั้นข้างๆเธอ เคยเป็นคนที่เธอเพลอคิดถึงก่อนนอน แต่ตอนนี้ฉันเป็นใครในสายตาเหมือนคนแปลกหน้า ที่เธอไม่อยากจำคำว่ารักที่เคยแนบใจ
พอได้แล้วเดี๋ยวไปเรียนสายนะ
กลายเป็นลมที่พัดเลยไปฉันพยายามจะรั้งแต่เธอไม่เหลือเยื่อใย
อืม มาเดี๋ยวแต่งตัวให้
ไม่มีที่ฉันอีกแล้วในหัวใจแม้ฉันยังรักเธอมากเท่าไรแต่เธอไปไกลเกินกว่าที่ฉันจะตาม
บอกฉันสิทำไมต้องไปแฟรี่
เหลือเพียงความว่างเปล่าที่กอดฉันไว้
ฉัน ไม่มีค่าพอให้เธออธิบายเลยใช่ไหม
ไม่มีอ้อมแขนที่เคยปลอบใจ
อย่าเลยเถียน
สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอแม้หัวใจจะตาย
แบบนี้มันดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้วงั้นเหรอ
ภาพเธอกับเขานั้นแทนใจ รอยยิ้มที่เคยให้ฉัน
แล้วฉันจะต้องจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงอะ
วันนี้ไม่มี เสียงที่เคยกระซิบว่ารักกัน กลายเป็นความเงียบที่ทิ้งทางฉันทุกทีที อยากให้รู้ว่าฉันไม่เคยลืม ทุกความทรงจำยังคงเดิมแต่เธอเลือกเดินจากฉันไปไม่มีวันกลับมาไม่มีที่ฉันอีกแล้วในหัวใจแม้ฉันยังรักเธอมากเท่าไรแต่เธอไปไกลเกินกว่าที่ฉันจะตาม
พูดอะไรอ่ะ
เหลือเพียงความว่างเปล่าที่กอดฉันไว้ ไม่มี
คืออะไรอะแก
ก็ดูมัน
ยังกับเจ้าของร้านเดินอยู่นั่นแหละ ไม่ได้แล้ว อย่างนี้จะไปฟ้องคุณได้เอ้ย ลุยเลยไหมลุย โอ้ย เวนจริงตา
ทุกครั้งที่โลกไม่เป็นใจ แค่มีเธออยู่ใกล้ๆเหมือนฝันที่ได้เติมเต็มด้วยมิตรภาพและรักที่ไม่จางหาย
นี่ แกเห็นเด็กใหม่ปะทำเป็นเดินสำรวจร้านอย่างกับเป็นเจ้าของร้านแน่
ใช่ นี่ขนาดเพิ่งมาทำงานวันแรกนะแต่รู้จักกับคนไปทั่วเลย
ขี้ประจบนะสิไม่ว่า
แล้วแกดูสายตาที่พี่แฟรี่มองอย่างเด็กใหม่นี่สิ โอ้ย ฉันนึกว่าจะเอาไปกิน มองแบบ ดูชอบดูรักอะ
บอยว่าสองคนนั้นน่ะต้องมีอดีตกันแน่
อดีตยังไง อ๋อ หรือว่านางจะเคยมี something กันอะ
ๆเฮ้ย
something
something ยังไง
ตกใจหมด
แบบนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างปะ
ใช่ ฉันนะ จะไม่ยอมให้ยายเด็กใหม่เนี่ยมาแย่งความสนใจไปจากพวกเราหรอก
จริง
ได้เลย เราต้องตามสืบ
งั้นสองคนยังไงเนี่ย
เฮ้ย
อะไรรู้จักกันวันแรก
เพื่อนที่ทำงานกัน
โอ้
อันแน่
เฮ้ยอย่ามามองงี้
ในวันนั้นที่สบตาเมื่อโลกหยุดลงทันที ใจฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้ เมื่อลิขิตจากฟ้าให้เราได้เจอ รักแรกพบ ที่ไม่มีเหตุผล ใจมันค้นเจอคำตอบของฉันคือเธอเท่านั้น
Asian, ATL, Slaughter, Murder, Fuck, Gin, Shit, Fuck, Asian, ATL, Slaughter, Murder, Fuck.
ก็หล่ออ่ะ
แกไม่รู้จักหรือไง ออปป้าเจเจ
อ๋อ คนที่เขาเป็นนักร้องป่ะ ไปดูไหม
นี่กาแฟเกลือได้สูงจากเวียดนาม
ไม่สั่งให้ฉันเหรอ
เธอสั่งชาเขียวไว้แล้วไง
ใช่
안녕하세요. สวัสดีครับ
ว่าไง
สวัสดีครับ
อืม
เอ้ย
เตรียมอะไรมา
สวัสดีครับ อ่าคืองี้ครับพี่ผมมีไอเดียสุดยอดมาก
ให้อะไรนะ
ไอเดีย
ไอเดีย
อ๋อไอเดีย
ไอเดีย
เขามีไอเดีย
คือผมคิดว่าร้านนี้มีบรรยากาศที่มากอาหารอร่อยผมเลยอยากทำ movie โปรโมทไทย
อะไรนะ มึงพูดอะไรเนี่ย
เราจะให้พนักงานร้องเพลง
อ๋อ
อ๋อ
ให้พนักงาน
ร้องเพลง
พนักงาน
พนั
พนัก
กอ่าง
พนักงาน
พนักอ่าง
พนักงาน
พนักอ่าง
พนักงาน
อ๋อ
พนัก
พนักงาน
พนักงานอ๋อ
พนักงานพนักงาน
จะอ่านกับเขาทำไม
พนักงาน ก็มันอ่างอ่ะ
พนักงาน
พนักงานอ๋อ
เพลงเกี่ยวกับอาหารอร่อยอารมณ์ดีลูกค้า happy
อ๋ออาหารอร่อยให้พนักงานร้องเพลง
ใช่
ลูกค้า happy
ให้ลูกค้าฟังเหรอ
happy ลูกค้า happy
อ๋อลูกค้า happy
ไหนร้องก่อนดิ ตามใจปรารถนาที่
Are you can sing
อื
เราต้องการหัวเราะเลยร้องสิ
ม อะไรนะ
You song you song
Oh yeah, my song.
เออ you song
เอาก็กูร้องอยู่เนี่ยมึงก็ร้องตามสิ
Yeah, my song.
เพลงตามใจปรารถนา
เออ
ใช่
ตามใจปรารถนาที่เราต้องการหัวเราะและยิ้มสดใสอ่ะร้องสิมึงอ่ะ
โอเค
ฉันมีความรู้สึกเหมือนเธอคุยกันเรื่องเดียวกันแต่ไปคนละทางนะใช่ไหมเจเจ
เป็นพี่น้องกัน
ใช่
ใช่เจเจบอกใช่อืมโอเคใช่
ใช่ ใช่
มึงไปหาผู้นำคิมไหมยัง
อืม
ท่านคิมอ่ะคิมจองอึนอ่ะ
คิมจองอึน
รู้จักไหม
North Korea.
อ๋อ North Korea
Dangerous.
อ๋อไม่ได้เหรอไปไม่ได้
แต่เจอ
South Korea.
อันตราย
เอ้า
เออเซาก็
South Korea.
มันไม่ใช่เกาหลีเหนือเลยเนี่ย
ไม่ใช่อ้าว
ผมเป็น South Korea.
อ๋อเป็นเกาหลีใต้โอ
South เกาหลี
ผม้
เกาหลี
ผมเป็นคนเกาหลีใต้
ผมเป็นคนเกาหลีใต้
โอเค
ไม่อาหารเกาหลีที่บอกวันนั้นถามว่าจะไปเกาหลีอ่ะจะพาไปกินอะไรที่มันแปลกที่สุดมันบอกฉันว่าอะไรไหม
อ่า
ไส้หมู
<laughs>
นั่นแปลกบ้านมึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ขอบคุณนะครับ
เอา
ไม่ใช่ของคุณต้อยไม่ใช่ของมึง
โอ้เฮ้ย
อ้าว
เฟลี่
โอ้เจเจ
เอา
อ๋อ
อ้าวรู้จักกันเหรอ
อ๋อใช่ค่ะพอดีเรียนที่เดียวกัน ใช่
อ๋อ
สรุปเราเขาจะเล่นงิ้วหรือเขาจะไปเกาหลีแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็ไปจีนนี่ไปเกาหลี
น้องบอกว่าอะไรนะ
มันคือความสวยค่ะ
รู้จักกัน
มันคือความสวย
เทรนด์รุ่นใหม่
เพื่อน
เพื่อนอ่ะ
เพื่อน
ใช
friend
่
โอ
เพื่อน
ใช่ค่ะ
้ใช่เหรอแน่นะ
ใช่
กูเห็นมึงรู้จักผู้หญิงไทยแต่ละคนเนี่ยเพื่อนยังไงของมึงวะ
เพื่อน
ชัวร์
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 friend
Friend.
โอเคให้คุยกันไปเราไปทำงานกันต่อ
แล้วก็ปล่อยให้เขาเพื่อนเออ ไปเถอะไปเอากาแฟมา
ไปตรวจงานดีกว่า อ้าว กาแฟเกลือนะ
เมื่อกี้ก็จะไม่ได้กินอยู่แล้วชาเขียว
ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ใส่เธอก็พอแล้วเหมือนกัน
เออ โอ้โห
ไม่เคยให้กูใช้เลย
The moment you walked my way, time stood still, it's you I crave. Feeling so strong, it won't go away. It's destiny.
Hey JJ, how are you?
I'm good. Why you here?
Oh, now I'm just work here in the
You working here?
yeah restaurant.
Oh, why you didn't text me?
Oh, I'm so sorry. I'm just busy about my job. So now what do you do about your job?
It was 10 years, almost 10 years.
Oh, yes, it's a long time.
Oh, I'm just actually come here for work.
Oh,
I have some idea and then I want to work with PSEC. That's why I come here.
The new company?
No. So how are you?
No, I'm very good, but I will talk about it later.
You look more pretty than before.
Yes, it's called Grow Up.
What? Yes, you surgery?
No.
Oh, no surgery.
No surgery.
Okay. Wow.
Oh, this is beautiful. Is it expensive?
This is Gentle Monster from Korea.
อุ้ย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 เมื่อกี้เราเห็นแฟรี่นั่งกับพ่อหนุ่มเกาหลีด้วยเนาะ
อุ้ยเห็นอะไรอะมีสรังไฮยอุปปะอุปปะเห็นมีถือแขนถือไม้ถือมืออย่างนี้นะ
เฮ้ยจริงๆก็อย่าไปเสียมเขาขนาดนั้นเลยก็ได้
เอ้าก็เรื่องจริงนี่เห็นจับไม้จับมือกันด้วยอ่ะ
เขาสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ ก็เห็นมีจับมือ มีโอบไหล่ มีโอบเอว แล้วก็อาจจะ
ใจเย็นๆแหมพวกแกก็พูดเกินไป
ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ดูเหมือนชีจะหึงปะ
ก็คงจะหึงแหละ เหมือนผึ้งที่หึงหึงหึง
แต่เธอไม่เหลือเยื่อใย ไม่มีที่ฉันอีกแล้วในหัวใจแม้ฉันยังรักเธอมากเท่าไรแต่เธอไปไกลเกินกว่าที่ฉันจะตาม เหลือเพียงความว่างเปล่าที่กอดฉันไว้ ไม่มี
เถียน
แขนที่เคยปลอบใจ
เรามาคุยกันหน่อยไหม
คุยเรื่องอะไร
เรื่องของเรา
เรามีอะไรให้คุยกันอีกเหรอ
ก็ฉันหายไปแบบนั้น เธอไม่อยากรู้หน่อยเหรอ
เมื่อก่อนอะใช่ แต่ตอนนี้ไม่ละ
เถียน ฉันไม่ได้อยากหายไปแบบนั้นจริงๆนะ
แล้วมันสำคัญอะไรล่ะ ในเมื่อเมื่อก่อนเธอไปโดยที่ไม่บอกกัน
ใช่
เหลือเพียงความว่างเปล่าที่กอดฉันไว้ ไม่มีอ้อมแขนที่เคย
แฟรี่หาตั้งนำคุยกันหน่อย
ตอนเนี้ยนะ โอ้
สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอแม้หัวใจจะตายไม่มีวิธีฉันอีกแล้วในหัวใจแม้ฉันยังรักเธอมากเท่าไรแต่เธอไปไกลเกินกว่าที่ฉันจะตามเหลือเพียงความว่างเปล่าที่กอดฉันไว้ ไม่มีอ้อมแขนที่เคยปลอบใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอแม้หัวใจจะตาย สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอ แม้หัวใจจะตาย